วันนี้เราจะมาทำอะไรพี่ ขึ้นแขนใหม่
ผมดำ
ข้างต้องมานะคน อีกข้างต้องมาว่ะ
อีกข้างนึงเอาเป็นอะไรดีคุณ
อีกข้างหนึ่งไงพี่
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวไปตัดให้แม่กูเห็นในอก แม่กูเซอร์ไพรส์กว่าเลย
สักศอกสั้นหลังสวน
อาจมีคำที่ไม่สุภาพและไม่เหมาะสม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 2 เดือนควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะฮะทุกคนกำลังอยู่กับผมกับช่อง NICKKU Channel นะครับผมวันนี้ก็ง่ายๆเลยวันนี้ผมไปปิดงานสักทั้งแขนนะฮะวันนี้ไปเก็บงาน ไปด้วยกันเลย ตอนนี้ช่างสักรอแล้วเดี๋ยว สวย นัดไปแล้ว เซอร์ป่ะ เซอร์ก็รักเสี่ยว เสี่ยวก็รักเธอ เอาละสวัสดีครับผมตอนนี้ก็ ขอเลยแป๊บนึง ตอนนี้อยู่ที่ร้านนี้แล้วนะฮะ Tattoo House by Make ของพี่เมฆของเรานะฮะวันนี้ผมก็จะมาเก็บงานให้หมด แล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์แบบว่าอีกสักข้าง แล้วก็อาจจะมีข้างหลัง มีตรงขาตรงหัวคิ้วใต้ตานะครับแล้วก็มีคิ้วยักษ์ด้วย ไม่ห้ามกลัวเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวยนะแกงเนี้ย
เนี่ยคุยอยู่เดี๋ยวว่ากัน เอาละตอนนี้อยู่กับพี่เมฆแล้วนะครับผมนี่วันนี้เราจะมาทำอะไรพี่ ขึ้นแขนใหม่
ผมดำ
วันนี้เราจะมาเก็บงาน
นิดหน่อยนะ
รอบสุดท้าย
ครับผม
ครับพี่
มาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไงสีขาวมันกลายเป็นเหลืองเลยเนาะ แต่ตรงนี้ไม่เป็นอ่ะตรงนี้กดขาวไปเยอะเลยเนาะแต่มันไม่เหลืองนะ
อันนี้มันเป็นแบบ
ไม่อะไรครับเดี๋ยวเขี่ยๆให้มันเบาๆ แผลดีครับรักษาดีมากเลย
หลังๆไม่ไหวพี่ต้องน้ำแข็งไงแต่ก่อนแบบสดไงกลับไปถึงไม่ทำอะไรเลยนอนเลย
โหดเลยนะ
หลังๆผมนอนอยู่ท่านี้
เกาะรั้วอะไรอ่ะ
เกาะอย่างเงี้ย
น้ำแข็งมาเต็มเลยใช่ไหม
ชึงแบบ
โอ้เรียบเลยครับ
อีกข้างต้องมานะคน อีกข้างต้องมาว่ะ
อีกข้างนึงเอาเป็นอะไรดีคุณ
อีกข้างหนึ่งไงพี่
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวไปตัดให้แม่กูเห็นในอก แม่กูเซอร์ไพรส์กว่าเลยวันนี้เราไม่ได้เก็บกันหลายเดือนแล้วพี่
นานนะนานนะก็คุณไม่ค่อยว่าง
โอ้ยหลังๆนี่ช่างเยอะ ตอดช่างตลอดลืมผมยังลืมผมยัง
ไงไม่ลืมลืมได้ยังไง วันนี้ให้ใครสักให้ครับนิก
ไม่ดีกว่า
ไม่มีคอนเทนต์แล้วใช่ปะ
ไม่มีแล้วพี่
แต่ในวันนี้เรียบๆวันนี้มาใสๆเรียบๆเฮ้ย
ให้สักให้ไม่น่าดีนะ สักชื่อตัวเองก็เดี๋ยวต้องลบอีก ยิ้ม พี่แล้ววันนั้นกูเพิ่งไลน์หาพี่เมฆเว้ยพี่เมฆคือมันอาจจะดูโง่ๆนะพี่แต่ผมอยากสักอะไรที่มันเกี่ยวกับแฟนนะพี่คุณอย่าเลย เบรกกู ใจกูตอนนั้นคือกูจะมาเลยนะ
ไม่ใช่ก็เรามีประสบการณ์แล้วใช่ไหมล่ะแล้วส่วนใหญ่รอยสักคุณทั้งหมดที่มันอยู่แบบในร่างกายมันก็
ผมอยากทำผมก็จะทำนะพี่
ดีนะ
แต่ดีแล้วที่ตอนนั้นพี่เตือนอ่ะ
ไม่งั้นได้แก้กันอีกยุ่ยเลยนะ
ไหวเปล่าพี่
เท่น่ะ
ไหวเปล่า
โคตรเท่เลยอ่ะ
ไม่ผมมาไหวเปล่า
ยอมยอมยอม
ไม่เจ็บโอ้สบายมากอันนี้บอกเลยไม่เจ็บ
วันแทบแตก เอาศอกเลยไหม
พี่เมฆ
เอาตรงไหน
ไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนมันโดดไปหน่อยอะพี่
โดดไปเหรอ
ที่ผมเคยบอกพี่อะ ว่ามัน
เงาอยากให้เงามันเข้มขึ้นเหรอ
ใช่ใช่
ได้
แล้วก็ไอ้ตรงนี้มัน
ตรงไหนบอกมาเลยจัดให้
เก็บเสร็จแล้วใช่ไหมพี่เหลือศอกใช่ไหม
ใช่ครับ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้มา
โอเค
เฮ้ยฟัง The Ghost เรื่องคุณบอลเมื่อวานเรื่องสุดท้ายน่ากลัวนะ
แต่มาร้านพี่เมฆต้อง The Shock ตลอดเลยนะ
The Ghost The Ghost ใช่ไหม
The Ghost กับ The Shock อะ
เดี๋ยวมาไม่ถึงใช่ไหม
สลับไปเลย โอ้ขับรถให้กูได้ไหม
<laughs> นิกแล้วฮาเล่ได้คืนยังได้เงินคืนครบยัง
ไม่ โดนโกงมา200,000เนี่ย
จริงไหมน่ะ
ถ้ามึงดูช่องกูอยู่นะมึงเอาตังค์มาคืนกูด้วยนะหายตัวไปแล้ว
จริงเหรอถ้ามึงดูช่องกูเอาเงินก็คืนด้วยเหรอ โหคุณพระ
ชิวๆหมายถึงช่างนะชิวๆกูนี่เก่งจนเยี่ยวเหนียวแล้วนะ
สักศอกสั้นหลังสวน
เป็นไงบ้างไอ้
งั้นงั้น งั้นงั้นเลย
งานเลยแขนยังบวมเลย
ใจกูได้แต่ร่างกายกูไม่ไหวแต่ก็ดีกว่าใจไม่ไหวนะอันนี้ร่างกายไหวใจไม่ไหว ตั้งแต่แรกตอนลงเข็มมึงก็ไม่เสือกถ่ายนะกูแอคเลยตอนแรกอะตอนนี้มันระบมหมดแล้วไอโอ อันนี้แค่ธรรมดานะข้างนอกแบบฮ่าฮ่าข้างใน
<laughs>
เฉยๆอะ มันสู้เจ็บใจไม่ได้หรอกนอนๆ ไหวป่ะพี่
ผมเหรอ
นี่กลัวช่างไม่ไหวอะเนี่ย กลัวช่างไม่ไหวอะ นี่พี่โกรธอะไรผมเนี่ย อันนี้สักแบบมีมิตินะพี่อันนี้ สักแบบคิ้วแบบว่า8มิติอะ
ลองเขี่ยจมูกดิฮัตชิวแน่นอนอ่ะ
แดงแดง
บวมจัด สีขาว เอาละครับตอนนี้เราก็เก็บงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะคุยกันโปรเจกต์ใหม่ใช่ไหมพี่
โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่เร็วๆนี้เดี๋ยวได้เจอกัน
มึงอย่าตัดไงก็ได้ไม่ให้แม่กูรู้อะ
โอเค
ขอบคุณพี่เมฆมากนะครับผม
ยินดีมากครับยินดีมากครับ
ยังไงเดี๋ยวผมจะฝากรายละเอียดไว้ตรงนี้เลย
ครับผม Tattoo House ครับผม
มาไงก็หา
แม่รู้ใช่ปะ
อย่าให้แม่รู้
โหแม่ไม่เห็นแน่นอนอ่ะสวัสดีครับผม
แม่ไม่เห็นแน่นอน
เจอกันนะครับสวัสดีครับยินดีครับ
ไปครับขอบคุณมากพี่ โอ้ย นี่ผมก็มารอปิดคลิปนะครับแต่ถ้าจะปิดคลิปธรรมดามันก็จะแบบมันง่ายไปเพราะฉะนั้นเรามีคนที่สำคัญในคลิปของเราใครที่ติดตามคลิปเราจะรู้ว่า เป็นไรอะ
เป็นไรอ่ะ
วลีเด็ดของเขาเลยรอรอรอกูก็ต้องนั่งรอ ปิดคลิปอย่างสวยงามมันต้องมีลุงมาแหละเทียบแล้วกูเป็นแม่นาคกูก็มารอพี่มากนะเขารอที่ไหนนะ
ท่าน้ำ
ท่าน้ำกูมารอหน้าบ้านตรงท่อ
A few moments later.
เฮียลุงเขาไปวนที่ไหน กูเริ่มเป็นห่วงลุงเขาแล้วเนี่ยเขาเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่กูคนหนึ่งนะกูเจอเขามากกว่าพ่อกูอีก นึกออกปะ
ขับทุกวัน
กูเดินออกมาข้างนอกจะมาทำอะไรก็แล้วแต่ทิ้งขยะต้องเจอเขาแล้วเขาจะทักกูทุกวันเลย บางวันกูใส่รองเท้าปลาเขาบอกเฮ้ยรองเท้าสวยนะวันนี้ บางวันกูแต่งหน้าไงทำงานออกมาล้างหน้าบอกอุ้ยวันนี้แต่งหน้าสวยนะ กูก็งงเหมือนกันบางทีก็บอกกูเป็นไรอะป่วยอะไรเงี้ย
เป็นไรอ่ะ
ว่าไม่มาละ อ่ะเรามาดูรอยสักกันเลยดีกว่าคร่าวๆตอนนี้ผมก็ เฮโยเฮโย
ทำไมวะ
แรป ก็เนี่ยฮะตอนนี้ก็ตอนแรกว่าก็ไปเก็บงานใช่ไหมแล้วก็แบบลงข้อศอกมันแบบคือใครที่สักจะรู้เลยว่าข้อศอกแม่งเจ็บ วันนี้ผมโดนข้อศอกบวมเนี่ย บวมแบบตุยเลยดูดิ เห็นปะเร็วๆนี้เนี่ยถ้าเกิดแผลหายเดี๋ยวผมจะมารีวิวรอยสัก EP 2นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีโปรเจกต์มาอีกข้างนึงอะไรเงี้ยแต่คือแม่ถ้าเกิดแม่ดูอยู่ตอนนี้คือผู้เล่นนะแม่ผู้เล่นอันนี้คือผู้เล่นนะแม่แต่โปรเจกต์มาแน่เต็มแขนข้างนี้ กูว่าลุงไม่มาละปิดเลยก็ได้นะ
อืม
กูเมื่อยละ ใส่ภาพลุงเขาแล้วกันกูคิดถึง
เป็นไรอ่ะ
โอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับช่อง Nickku Channel นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยช่องเราก็จะค่อนข้างจะวิกฤตนิดนึงนะครับผมก็ช่วยเหลือผมด้วยช่วยดูหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้สม่ำเสมอเหมือนเดิมโอเคฮะสำหรับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย